สวัสดีครับวันนี้พามาชมฟาร์มยังก่อนพี่
อยากจิบครับ
หยาดทิพย์ฟาร์มของละเอียดเฮาครับใหญ่ๆกล้วยใหญ่ๆได้มาชม มาแวะเวียนได้ครับพี่น้องผู้ใดกำลังอนุรักษ์ควาย อันนี้แม่นี่แม่ยังก่อนครับ
อันนี้แม่กิ้งแก้วค่ะ
แม่กิ่งแก้ว
ลูกสาวพญาหงส์ค่ะ
ลูกสาวพญาหงส์สูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบวกคือกันล่ะค่ะแม่ขนาดสิบแบบกับห้าสิบกว่าแล้วก็บวกไปโลด
ห้าสิบบวก ใหญ่อ่างครับอ่างใหญ่ ห้าสิบบวก สนใจมาชมได้เด้อครับ ก็สิฝากขอเบอร์ไว้อยู่ครับตอนนี้ ใหญ่ใหญ่ พวกนี้ลูกเพาะเข้ามาเล่นมาครับเนี่ยครับ
มาอยู่ขอข้างวัดตอนนี้ก็ค่อยอุทัยค่ะอุทัยเลือดลอยตรงนี้ร้อยสี่สิบห้าตรงนี้
เรียบร้อย ร้อยสี่สิบห้า
อ่าในลูกชายเป็นลูกชายป๋าปังในเก้าเดือนแม่เพิ่น
ใช่ฟ้าฟังเก้าเดือนมาครับ
แม่ตอนนี้ก็ผสมบิ๊กเบิร์ดรอบพันรอบอะค่ะตอนนี้แม่เพิ่น
สมบิ๊กเบิร์ดเราผ่านรอบ ตัวใหญ่ๆ